ขอบคุณนะคะใครตุงให้หนู นี่ ปึ้ง ไปดูพาราก่อนเท่าไหร่ อย่าเพิ่งเอาขึ้น แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราบอกก่อน เอาไป ตอนนี้พารามันอยู่ที่300เดี๋ยวหนู
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
เชือกผูกไอ้นานเมียมันหลวม
เพราะว่าเหลือน้อยแล้วนะครับล็อตนี้ถ้าไม่งั้นต้องรอล็อตใหม่เลยนะแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยมันฉี่ด้วยน่ะ
ใครอ่ะ
ไม่มีกระดาษเลยลูกนุ่น ลูกนุ่นขอกระดาษเลยลูก
ดีครับ พี่ทูนขึ้นมาเลยครับ
มันจะวนวาย
ใครนะเนี่ยหรืออะไร
วาดิ
ในห้องน้ำพี่หยิบได้เลย เอาสีเหลืองซ้ายมือก็ได้พี่ทูน
ไหนอะ
เนี่ย โอเค อย่าเพิ่งกดนะในตะกร้ามันจะอยู่ที่300นะทุกคนขอบคุณนะคะใครที่ตุงให้หนู ขอบคุณนะวันนี้ได้ตุงด้วย วันนี้ได้ตุงด้วย
โอ้โหฝั่งนี้ด้วยนี่หว่า
เนี่ย รับไปเลยลูก
12แดงแล้วตอนนี้วันนี้จะได้กี่แดง ขอบคุณนะคะขอบคุณพลังรักนะพี่ๆทุกคน แบบทุกวันเลย
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บเดียว รอพารา ปรับ พอปรับแล้วก็รีบกดกันได้เลยนะจ๊ะ คน
ไม่รู้
เยอะเลยเหรอ เยอะไหม
เยอะ
นะ พาราปรับอย่าง
มันฉี่ข้างใน กินปลามันฉี่ข้างในอย่างลูก มันทำอะไรข้างในฉี่
มา ปึ้ง จับพารา ขอบคุณนะทั้งตุงทั้ง สินค้าอุ้ย จะ100 บ้านแล้วทุกคน
นะคะ
จะ100 บ้านแล้วรีบกดเลย สดครับ อาจจะมีฟิลเตอร์นิดนึง สดหนูไม่ได้เนียนขนาดนี้นี่เห็นป่ะเนี่ย สิว ทุกคนรักแร้ ตอนนี้นะครับหนูบอกเลยว่าคนใช้แล้วติดใจมาก แล้วหนูก็เร่งผลิตล็อต2ไปแล้วนะฮะทุกคนต้องแบบว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ ทุกคนต้องแบบว่า ใช่ค่ะ เขาใช้แล้วแบบติดใจกันมากเพราะว่า มันปุริเย่ปุ๊บปุ๊บ ค่ะ วิ เห็นไหมบอกแล้วทุกคน หนูไม่ติงนางหรอกขายของอะ ขายตรงๆ ซื่อตรง
เนี่ยต้องเอาเข้าแบบนี้ นาง เออมันเหลือม ยังติดกับลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ตุงให้หนูพี่หนึ่งสองเท่า โอ้ สองเท่า อีก20แดงเมื่อกี้ เป็น57แล้วไหม57แล้วขอบคุณครับใช้ของน้องทุกอย่างดีจริงๆขอบคุณนะครับ หนูจะให้ดูแพ็กเกจจิ้ง เดี๋ยวหนูจะเปิดตัว หนูจะดูแล้วรีบกดเลยนะอาจจะเป็นพรุ่งนี้ที่หนูจะเปิดตัว อีกหนึ่งตัวนั่นคือ แทนแทนปึ้ง ปึ้ง รีบกดพรุ่งนี้โอเคไหม พรุ่งนี้ ปึ้ง นี่คือโดสนะฮะ โดสฮะ อันนี้คือโดสฮะ รีบกดเลย ใช่ฮะ โดยตัวนี้จะมี หลอมหุ่มติด
น้องเคยทำไอ้ตรงนี้หลุดนะ สองอันเลย มันจะปีนลง
หนัก
หักกึกนี่มันไม่ได้เอาออกตรงนี้หลุดมาเลย
ปึ้ง
อัน
ตัวเนี้ยจะเปิดพรุ่งอาจจะเปิดพรุ่งนี้
ไอ้ตรงนี้อยู่อัน
แต่หนูไม่แน่ใจว่าจะเปิดก่อนแต่งหน้าหรืออะไรเพราะว่าพรุ่งนี้คือ หนูตื่นใช้ชีวิตไว เพราะว่าด้วยเวลา โอ้ยทุกคนเอ้ยมัน
เอาพี่นุ่นครับ
เลยทุกคนใครนะ ไปไหนมาอ้วน โอ้โหถึงว่าหายไปเลยอะ
ไปทำให้เป็นสาวโตอินมา พูดจริง
โตอีหรือตกโต
ว้าว หนูมาโตอินแล้ววันเนี้ย
ไม่เหมือน
คนฝั่งน้ำตาลต้องประทับใจเพราะหนูไปโชว์ปากน้ำตาลมาแล้ว
ปั่นจักรยานก็ตูดออก พี่จะบอกพี่ๆทุกคนเลย
พี่น้ำ
ขอบคุณค่ะเพจแฟนผู้ชายบอกว่าครีมใช้ดีค่ะแฟนผู้ชายบอกว่าหอม
คอนแทคเลน
เผาเด็ก
ให้ใส่คอนแทคเขา
ฮะ
ไอ้เนี่ย
บอกแล้ว
เอาคอนแทคพี่นุ่นมาแล้วหนูที่ไม่เอาที่ใส่พี่นุ่นมา
ว่า อะไรดี อยู่ที่ไหน
น่าจะอยู่ในกระเป๋าทำผมที่บ้าน
ไม่เป็นไรพี่
หรือเดี๋ยว ก็อาจจะเจอ
ไม่ได้เอาสร้อยมาเนี่ยอยู่ที่ห้องพักอะอ้วน
เอาได้ล็อกห้องมั่ง
ล็อก
อ๋อโอเค
พี่ซื้อ3 รอบแล้วขอบคุณมากครับกลิ่นติดใจมากขอบคุณครับ
โอ้โหถูก
โห
ดมดม
กลิ่นตัวแรงมากยังเอาอยู่ใช้ดีมากอู้ขอบคุณมากครับ
รักแร้หอม อาถูก
เสียงเบบี
จริง
เลี้ยงเบบีกว่าจะได้อาบน้ำได้คินไปจบเลยกลิ่นตัวหายจริง
งูหิดลม หอมพูดจริงของข้าง
ขอบคุณคร
หอมั
บขอบคุณครับ67แดงแล้วตอนนี้
เลิศ
วันนี้ก็แบบ รักน้อยๆแต่รักนานๆตอนนี้กี่บาทละโอ้
บ้าน
จะ200บ้านแล้วว่าทุกคน
โอ้โห นี่หนูจะบอกให้ทุกคนใครที่ยังไม่ได้ซื้อซื้อ
วันนี้หนูเปิด
ส่วนใครที่ซื้อแล้วซื้ออีกเพราะว่าถ้าเวลาของขาดอ่ะมันนาน จริงเหมือนเซรั่มอ่ะทุกคนเป็นไงอ่ะ
จริง
<laughs> เหมือนเซรั่มอ่ะ เหมือนเซรั่มอ่ะก็รอ
หอมจนเพื่อนทัก ใช่ไหม
หอมจริงหอมจริงไม่เหนียวเหนอะหนะ
พี่รีบกดไปเลยนะเพราะว่า ถ้าไม่งั้นนะต้องรอล็อตสอง
หอมจริง ใช่หอมจริงไม่เหนียวเหนอะหนะ
นานอยู่ แต่ว่า
แล้วก็บำรุง
ล็อตสองอะเนื้อครีมเหมือนเดิมแต่กระปุกอาจจะแบบว่าไม่ใช่สีนี้ ก็คือจะเป็นกระปุกแบบ ว่า ปกติอาจจะใกล้เคียงเพราะว่า กระปุกอะนาน
แปลว่ารุ่นนี้อะ limited
limited นะทุกคน
อ่ะทุกคนแปลว่ารุ่นนี้อะ limited
คนทองใช้ได้ค่ะ เก็บไปถือว่าเก็บกระปุก
ครีมของดีๆเป็น เขาเรียกอะไรเด้
อยากได้โลชั่นกลิ่นนี้หรอพี่ลองใช้โดสก่อนแล้วพี่จะแบบว่า
จริง
พี่จะรู้สึกว่าอันเนี้ยควรจะเป็นรักแร้ที่จริงใจแล้วก็จะเป็นอันเนี้ยคือผิวที่จริงใจ
อ่ะจริง ผลิตภัณฑ์ดีๆจะเป็นออร์แกนิกแบบว่าไม่จะเป็นแบบอ่อนโยนอ่ะ
สวัสดีครับแม่ใช่อ่อนโยน
อ่อนโยนอ่ะเหมาะกับทุกอย่างเหมาะกับเด็กเหมาะกับเอย
ฮะ พี่ขวัญห้าเทาเหรอ ทำจริง ฮะ พี่ขวัญ จริงเหรอจ๊ะ
พูดจริง จริงเว่า
ไม่เหนียวเนอะหนะนะคะทุกคน
เดียวกันนอนเลยเออน้ำก็อยู่ตรงนี้
พูดจริงหอมจริง
หนึ่งเท่าคุณพี่ปุ๋ยครับ
จริง
เฮ้ย เดี๋ยวไปนึง
เอออ้วน
อันนี้จะเป็นรักแร้นะคะตัวนี้จะเหลือของน้อยแล้วนะสำหรับล็อตแรกนะคะถ้าไม่งั้นทุกคนจะต้องรอล็อตสองยังแบบว่า ใช้เวลานิดนึงนะคะแต่ก็มันก็อาจจะไม่นานเท่าแบบ
ไม่ยอมอยู่ในนั้นหรอกยาย
เท่าไรหรอกแต่คือ หนูอยากให้ตุนมากกว่า โอ้ พี่ถ่ายงานตากแดดยังไงไม่มีกลิ่นสักนิดเลยค่ะโอ้ขอบคุณครับ
พี่โมจิกินชีสด้วยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับใส่นาวาหนูอะ เอาอันนี้ให้
ไปซื้อเหรอ
หนูซื้อไอ้นี่มาให้นาวา ซื้อมาให้นาเนียนาวาก็คือเป็นเต็นท์หมาใหญ่ๆเลยแล้วหนูก็ให้นางอยู่ตรงนู้นข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้ารถเนี่ย แล้วนางก็จะได้อยู่ในขอบเขตของนาง ไม่เพ่นพ่านไม่ดมเวลาคนอื่นเดินผ่านรบกวน นางก็จะนอนในเต็นท์หมาแม่กินแรงเอาอยู่จ้าอู้ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก่อนนะใครเอาเต็นท์ไปไหน เอาเต็นท์ไปไหนล่ะ
ฉี่ ลาฉี่กันแล้ว
ก็เลยขยับอ่ะ
เอออยากเช็ดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาทำไมคืนนี่มันแห้งก่อน
ข้างหน้าทุกคน โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนูดูแอปก่อน